ข่อย ข่อยบ่ได้สนใจอยู่แล้วเด้อพี่น้องค่ะแล้วก็ชี้แจงให้ฟังค่ะ ข่อยบ่ฮู้ผู้ใดมาเฮ็ดช่องด่าข่อย ข่อยอยากให้เขาเฮ็ดหลายๆเฮ็ดจักร้อยช่องนี่พี่น้องเอ้ยอืมเฮ็ดโลเดอร์บ่เป็นหยังดอก เฮ็ดจักร้อยช่องนี่มันหน่อยโพดซะนะฮะรวมกลุ่มกันหลายๆ อืมเอาโลดเอาเต็มที่เอาที่สบายใจ เอฟ ซี บอกมาดอกเจ้าเห็นบ่
เด้อเขามา สั่งไอ้แซลมอนนี่ เฮ็ดตำครกละสามร้อยบาท คือจังเราเฮ็ดให้เบ้าเฮ็ดนี่แหละ
หกสามร้อย
เฮ็ดให้อ้นใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ เอาแบบข่อยเลยเห็นบ่ ออเดอร์ให้อ้นใหญ่เด้อพี่น้อง เย่ตำไปน้องกินพี่น้องครับครกสามร้อยบาทคือเบ้าเพชรเฮ็ดนั่นแหละ อ้าวอ้าวพี่น้อง นั่นนี่มันมาเอาของมันแล้วพี่น้อง ใช่ไหมอ่านก็ว่าแล้วตัว ดาวกันเจียว เอาโอ้ย
สิบห้าตัว สามร้อยสิบห้าตัว
เออ
ซื้ออะไรซื้อ
อืมปลาแดกปลาแดกมันมือจะขวดไหม
สอง
อืม ก็ถือว่าโอเคเนาะโอ้ย กุ้งสิบห้าตัวพี่น้อง บ้านเนา ให้น้อง
ห้าตัว
สิบห้าตัว โอ้พี่น้องเลย เสียบอ่ะ ยอดกุ้งกับสดอยู่ได้หมด เป้ามาซื้อที่ตลาดพี่น้อง มาซื้อไป
เอาละเตะหวานทำกัน
ขนมนมเนย ใช่หรอบอก ดูแต่พี่น้องว่า
ขอบคุณพี่สาวคนสวยเลี้ยงกาแฟเด้อพี่สาวจากประจวบเลี้ยงกาแฟมันแก้วนึง
ผู้ใดสู้ เนี่ยมาเบิ่งเป็นบุญตาดิขายให้เบิ่งบัดนี่ซื้อนี่มาเอามาเบิ่งพวกมึงอืม อืม เนี่ยเปิดหูเปิดตาเบิ่งคักเข้าใจปะ เรามาโซ่ให้เบิ่งไผก็ดีใจเนาะเขาทำต้องทำจริงเข้าใจหรือยังเออเฮ็ดหยังเฮ็ดจริงมันหยังเบิ่งเอานี่ เอาคำไว้เงินประเทศเนี่ยมาเบิ่ง มาเบิ่งเงินแต่ละประเทศไปเดือมาดิพวกเจ้าเอ้ยบักสับเปลือไม่เห็นจะได้บักสับเปลือมีอีห้าตัวไหนเนาะฝากเงินจีนให้มันแดก <laughs> เออเอามาเบิ่งนี่อันนี้เป็นเงินที่ว่าออกจากต่างประเทศยังเหลือมาหลายพวกเจ้าเอ้ยเหลือมาหลาย มีปัญญาจับกันอยู่บ่เอาเอาล้นเฮียกันไปหมดเลยเด้อมีปัญญาจับกันอยู่บ่เงินประเทศยัง โอ้ยแมวไฟตีกันข้างนอก เอาเบิ่งเอาแต่ละประเทศเงินเหลือมานี่ ขึ้นมานี่เท่าไหร่นี่สักเปลือกจะได้จะจะค่อยจะค่อยอย่าเหี้ยบัดมึง ดูเอานี่ จะเห็นอีก จะเห็นอีกมีเต็มถุงกระเป๋านี่มีเต็มกระเป๋าคนสิออกมาด่าด่าสาบานเสมือนมีพอใส่พอพุงพวกสูบตะละโตตะอีกูทานนี่ นี่อันนี้เงินเฉพาะใส่นี่ประจำวันนี่ เห็นปะอ่า ประจำวันนี่เห็นบ่นี่นับพี่เบิ้งนี่เงินใส่ประจำวันนี่มีไหมมีเต็มกระเป๋าหรือยังออกมาหานางดาสาบานออกมาหาขี่ตัวมาสู่เศรษฐีนะอ่านี่อันนี้เงินหน่อยกูนี่กูมานับให้สูเบิ้งเป็นบุญตาเงินใส่ประจำวันกูอ่าเดี๋ยวกูนับเดี๋ยวเราเอาไปจับตะละโตตะละโตเด้อสิบอกให้เข้าใจหรือยัง